สวัสดีพี่น้องครับส่วนในฐานะที่นี่ขึ้นก่อนนะครับ
หมอแคนมาแต่ หมอแคนมาแต่ประเทศเพื่อนบ้าน
อุ้ยบอระบ่ได้ว่า
บ่ละ
สวัสดีพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล Official ครับผมหันไปทางบุญมาวันนี้มาทางนี้ครับพอดีมีนัดกับหมอลำผู้หนึ่งครับเพิ่นบ่แม่นไผครับ นี่ก็คือไผครับ
เพิ่นบ่แม่นไผแต่เพิ่นก็บ่แม่นไผ
สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณแม่บนสวงเด่นดวงค่ะ
บุย
บุญมาเป็นช่วง
พบกับรายการ ฟังลำหลังฮ้าน อี พี ที่ สี่ครับพี่น้อง ในฐานะบ่ได้เปิดรายการนี้โดนเลยเด้ ผมมีเวลา
คุณ
แมนค่ะ
ไม่
แม่บุญมาเป็นช่วง
แม่น
บุญมาบนสวง
มาช่วงมื้อนี้อยู่กับ น้องบอมครับ พ่อสิมาลำมีอะไร
จากเริ่มแบบจัดจุดจับจุดคิดว่าออก
โอเคไปไปลำ
ถือก่อนได้บ่น้อ หมอลำผู้นี้มันสิมาแต่นอกพุ่นเนาะค่ะ
โอ้ย สมควรแล้ว ที่สั่งลา นา แฟนแฟนเอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยลันนา
ลาดีๆลาดีๆคนดู
แล้วพ่อเมื่อบัวละบวนแล้วการลำศิลาเลยอาทิตย์เบยเบิกฟ้าจะหนีพ้นถึงแสง แล้วพ่อเมื่อฟ้าสว่างแจ้งเขาขอไว้พร ลาเว้าอ่อนพุทโธขันตัน แล้วฉันผู้ลำก็หิวลาทั้งหิวนอนก็แจมเมื่อยลมโบกเชยพัดเยยแจมหอนก็ทอกัน ละลา กันเด้อ ยอดสะบันวันไม่สิไกลนี้ถ้าหากมีงานหลังละว่างงานจังไปจาง ถ้าตั้งเงินใครออดสิยอมกินให้เจ้าเป่าราคาเบานิดหน่อยบ่เต็มร้อยดอกแค่สอง ละเก็บค่ารถค่าลองเพลงแน่กะทีเดียว บัดเธอเที่ยวทั้งหินพบกันบ่ทัน คุณ หากคุณลุงมีงานหน้าไปหามาบ่เอาค่าข้าวนี่ยาถือไว้ข้าวหน้าบัดหาลืม แล้วฝากเข้ามาให้ปลื้มสองฝ่ายพอเป็นลาแสดงความจงรักนับถือกันไว้ แล้วเว้าไปดนมันสิเยินเพิ่นลามแดดสิแก่ขอลาเด้อคุณ พอ ลาลาเด้อคุณแม่ผู้เพิ่นมานั่งล้อมฟังลำหานนั่นร่วมกัน ลาลา ก่อนเด้อ ไอ้ผู้อยู่ข้างนั้นพี่ผู้อยู่ข้างนี้บ้านพี่อยู่ใส่น้อง ละบ่อยากไกลสายคอ แต่พอเวนจะพา เวน ละบ่อยากไกลจำจากบ่อยากผากแต่น้อยงั้นค่อยผจญมา เอาละเข้าข้างหน้าไม่จังเห็นกันให้พี่ฝันเห็นนางแน่เด้อคุณพี่ และนางผู้ไปทั้งคุณสิบ่ลืมคุณพี่ ยืนอยู่หน้าเวที มีแต่คนกูโก มาโชว์ยิ้มสมใจ และน้องสิขอฝากไว้อย่าเป็นไม่ไปเด้อ อย่าได้เพิ่มมี แฟนก่อนอีนางเด้ออาย และหากพี่ชายคะนิ่งน้องจดหมายไป เด้อให้อายส่งลงถึงบ้านเลขที่เขียนไว้ว่าใส่ซอง จ้าหน้าต้องบอกเตือนน้องนามว่ากุลธิดา ลูกหลานชาวบ้านหัวหน้าให้เจอจำแน่เด้ออาย และสุดท้ายลองสิลาแล้ว นางขอลา ไว้ นี่ก่อน ลาสาวหมอลำลูกกำพร้า สิลาแล้ว แม่นสู่คน เด้อแฟนเด้อ โอ้ยน้องโอ้ยนา โอ้ยลันนา
หมอแคนเลาสิหัวเดะแต่เลาหัวบ่ได้
มือค่ะเสียงแคนคือมวนแท้
เออ
เสียงแคนว่ามวนแท้
ขอบคุณครับ
เต้ยแหน่จักก่อน
ฮะ
เต้ย
เดี๋ยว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 
อืมเนาะ
เต้ยเลยเต้ยเลย เต้ยเลย
แม่เริ่มแม่อายุเขายัง
เอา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  นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับเป็นล่ำแบบล่ำอุบลทั้งเก่า
แซ่บบ่แม่
แม่อายุเขายัง
แต่เก่า
กินข้าวผู้เดียวเฉย
แม่
รับรับไป
เห็นว่าฟังฟังฟังล่ำกินเขากินเขาฟังล่ำเลย
กินข้าวฟัง
เขา
ลงคัก
ลำ
ฟังลำเขาฟังลำ
นี่แหละครับพี่น้องเป็นศิลปะ
คือสิแซ่บคักอยู่ดอก
เอาตามสบายเลยครับ
เป็นล่ำที่บ่ค่อยได้ฟังเลยเด้ สิได้ฟังแค่ในวิทยุ กับ ในในคลิป
อันนี้หมดลงมาจากที่พายุ
โอ้ยเก่าแห่งวิทยุนะ
ตายแล้ว
ใน YouTube เป็นคลิปเก่าๆ
อ๋อ
เป็นหมอลำเก่าๆหั่น
ห้าสิบปีที่แล้วค่ะ
แต่ว่ามันม่วนครับ
อ้วนอ้วน
มันม่วนมันม่วน เต้ยบ่
เตะก่อนไหนเหรอ
เอา เตยม้วนๆครับ
เอาเตยพี่น้องเตย
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะฉันขอลาญาติพี่น้องหากไม่งามขาดของกันอื่นก็ยังดีอย่าได้ดีใจกันด้วยแสงตะวันมาส่องนาอย่าได้มีใจหน้าฉัน ยังก่อน เอาแบบลำพร้อมกันตัวมันถึงจำได้
เอาว่าสิจำได้
จบละ
จบละค่ะจำมาได้
หมอลำลืมก่อน โอ้ย
เออละพี่เอ้ยพ่อตะเลียวเห็นหน้า
เห็นหน้าเข้ามายิ้มไปลอยขันเป็นแหวนน้องอยากใส่ก้อยเป็นสอยอยากใส่คอต่อผู้ล้อลอง ต่อผู้ล้อลองกินดองแล้วสงข่าวสาวมาลำอยู่บ่ได้ซอยเราแล้วยังสิได้แม่นใส่ลำเมื่อนั้นละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาเอ้หอมมาลาพันบานเอ้ยหอมมาลาพันบานตัวพันบานเอ้ย
เดินสดมาเนี่ย
โดนสดสดพอ
หมอลำมือหมอลำมืออาชีพบัดนี้เดินสด
มารับมืออาชีพสดสด
สมควรแล้วนะ
อัน ลองเป่าเป่าอันนั้นได้อยู่บ่แค่
หมอแคนก็เดิน หมอแคนยังมืออาชีพว่าหมอแคนอันงมใส่หมอลำ
อะไร
ริมฝั่งซ้ายผู้สาวว่ายน้ำโขง
แล้ว
ริมฝั่งโขงผู้สาวลงลอยเล่น
ปอกปอกปอก
มือกล้องอีกแล้วหนึ่ง
เอาเอาเอาเดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า นิสัยบ่ดี
โอ้ยอีกด้นอยู่ด้นอยู่มันหมอลำนี่สิเล่นอีกด้นอยู่
ริมฝั่งซ้ายผู้สาวว่ายแม่น้ำโข
เดี๋ยวเดี๋ยว
ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวคือเดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทสักกันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปไปพ้อกันทั้งช่องซอกุ้งลำเพลิน
สอง
Official นะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ
หนีมือโบกนะจ๊ะ
ฝากติดตามรายการฟังลำลังหันนำกันแล้วกันครับสำหรับ
ฟังลำหลังค่ะ
อี พี ที่สี่นะครับพุ่นละประมาณปีหน้านะครับจังสิมี อี พีหาตามมานะครับพี่น้องครับ
พี่ฮือ
ฝากติดตามกันแล้วกัน
พี่ฮืออีพีหกละค่ะ